คุณผู้ชมคะได้มุมสวยๆแล้วล่ะค่ะมาบางแสนนะคะ ก็ต้องนั่งแบบนี้เลยค่ะเขาเป็นที่นิยมกันนะคะ เวลามาบางแสนก็คือเป็นเก้าอี้ผ้าใบแบบนี้ขออนุญาตถามกันเลยค่ะว่าจริงๆแล้วมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยครอบครัวส่งเสริมมากแค่ไหนอะคะ
ครับเอ่อถ้าเริ่มจริงๆตั้งแต่สมัยเด็กเลยคือครอบครัวผมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นครอบครัวที่ว่ามีฐานะอะไรมากมายนะครับก็พออยู่พอกินก็ก็ตามปกติเรียนธรรมดาเนี่ยครับนะครับก็เรียนจบก็ไปเอ่อเรียนจบเอ่อวิศวะที่ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เอาต้องถามก่อนค่ะว่าทำไมถึงมาเลือกเรียนวิศวะล่ะคะเราชอบเรื่องไฟฟ้าตั้งแต่เด็กเรารู้ตัวเองได้ยังไงคะ
อ่าครับคือไฟฟ้าเนี่ยชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมีความฝันอยากเป็นวิศวกรตั้งแต่ป หก
อ๋อฝันตั้งแต่เด็กอย่างนั้นเลยเหรอคะ
นะครับ อ่าครับตั้งแต่นั้นเลยเพราะว่าคุณพ่อผมเนี่ยเขาก็ก็อยู่ในอ่าเขาเป็นอ่าโฟร์แมนไฟฟ้า
อ่าเป็นโฟร์แมนไฟฟ้า
นะครับก็คือจะเก่งเรื่องไฟฟ้ามาก
อ่าฮะ
นะก็เป็นนั่นก็คือเป็นการจุดประกายของเราละ
อือฮึ
เราก็ติดตามเขาช่วยเขาตลอดเขาทำมอเตอร์ซ่อมพัดลมอะไรก็จะทำให้เขาตั้งแต่เด็กๆเราก็จะชอบตรงนี้มาตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ อ่า ก็เป็นความชอบตั้งแต่เด็กเลยเหมือนคุณพ่อเป็นไอดอลของเราตั้งแต่ป
ใช่ ครับ
.หก แล้วก็ขยับตัวเองมาจนสามารถเข้าเรียนที่มขอนแก่น
ครับ
วิศวะไฟฟ้าได้
ครับ
ใช่ไหมคะจากนั้นมาก็ไปต่อไปเรียนต่อด้วยหรือว่าทำงานก่อนค่อยไปเรียนต่อ
ครับ ทำงานก่อนหนึ่งปีครับ
ทำงานที่ไหนอะคะ
ที่ ไอ บี เอ็ม Thailand ที่เอ่อพญาไทครับ
ด้วยตำแหน่งอะไรคะ
เป็นเอ่อฝ่าย support วิศวกรซ่อมซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์ของไอ
อ่าฮะ
บี เอ็ม นะ
ค่ะก็ทำประมาณสักกี่ปีได้คะ
ทีนี้ ปีหนึ่งปีหนึ่งครับก็ชอบนะครับงานสนุกมากเลยเจอคนมากมายแล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานของ ไอ บี เอ็ม
อ่าฮะ
ก็ชอบแต่ทีนี้ว่าเรามีความรู้สึกการซ่อมคอมพิวเตอร์มันมันมันเริ่มง่ายเกินไปแล้วเพราะว่า
ก็คือซ้ำอยู่อยู่แบบนั้น
ซ้ำอยู่แบบนั้นแล้วก็มันเป็นงานที่ลักษณะว่ามีโค้ดมาบอกเราว่าอะไรเสียเราก็จะเปลี่ยนตามนั้นนะ
อ๋อ อ่าฮะ
เราก็คิดว่าที่เรา
เหมือนเราเป็นเครื่องจักรเหมือนกันเนาะจริงๆแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆครับผมก็เลยเออเราต้องหาหาทางของเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ก็มีคุณน้าที่อยู่ที่อเมริกาเขาก็เอ่อชวนให้ไปอยู่ที่นั่น
อือฮึ
เพื่อจะไปเรียนต่อ
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้เราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปแบบว่ามีคนจะมาส่งเสียเราให้เรียน
อือฮึ
เราก็เก็บเงินจากที่เราได้ที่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 เมืองไทยเนี่ยมีอยู่แสนบาท
แสนบาทเป็นเงินเก็บของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
อ่าครับเก็บหนึ่งปีนั้นมีอยู่แสนบาทเก้าแสนบาทนี่แหละไปซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วก็บินไปที่อเมริกา
อ่าฮะ แต่เขาบอกว่าวีซ่าผ่านไปก็ไม่ได้ง่าย
ครับไม่ง่ายบังเอิญว่าผมโชคดีนิดนึงตรงเรื่องวีซ่าคือทางคุณน้าเนี่ย apply อ่าอ่าใบเขียวเขาเรียก green card ให้คุณแม่ผมนะ
ค่ะ green card อืม
แล้วผมก็เป็นลูกได้ตามมา
ค่ะ
ก็เลยได้ได้วีซ่าที่เป็นวีซ่าถาวร
นะคะแล้วก็ไปอยู่ไม่ใช่ไปอยู่ปีสองปีเหมือนที่เราไป
นะครับ
holiday หรือไปทำงานไป work and travel ไม่ใช่แต่ไปอยู่ถึงกี่ปีนะคะตอนนั้น
ครับ ไปไปมามาประมาณสิบสามสิบสี่ปีครับ
โอ้โหสิบสามสิบสี่ปี แล้วตอนนั้นเองก็เราคุยกันนอกรอบไปว่ามีแฟนอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว
อ่าครับ ครับ
แล้วภรรยาเนี่ยก็รอ
ครับ
ถึงหกปีด้วยกัน
ครับประมาณนั้น
รอหกปีนะคุณผู้ชมเราแค่แบบแฟนไปต่างประเทศสองสามปีก็โหแย่แล้วนี่รอกันหกปีแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันที่นู่น
นะครับ ครับก็ก็แต่งงานแล้วเขาก็ย้ายไปที่นู่น
นะคะแล้วตอนนี้ก็ได้สัญชาติของทางอเมริกาแล้วด้วย
ครับ ครับครับ
การได้สัญชาตินี่ทำยากไหมอะคะ
เอ่อจริงๆก็ค่อนข้างยากแต่บังเอิญผมก็โชคดีเรื่องนี้อีกว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่สำหรับผมเพราะว่ามันมามาจากทางใบเขียวอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ใบเขียวเราก็อยู่มาสักระยะหนึ่งสักห้าหกปีห้าปีแล้วก็มีงานการที่มั่นคง
อือฮึ ค่ะ
คือจังหวะที่เราได้ครบแล้วเนี่ยบังเอิญเราก็ได้งานเป็นวิศวกรออกแบบเครื่อง ไอ บี เอ็ม นะฮะงานการเรามั่นคงมีเงินเดือนที่ค่อนข้างดีทีนี้เราก็ไป
ค่ะ
apply ที่จะเป็น citizen
นะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะว่าก่อนที่จะไปได้งานประจำที่สหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วก็ทำงานเป็นเห็นบอกว่าเป็นเด็กปั๊มเป็นบริกร
ครับก็เลยง่าย อ๋อครับสารสารพัดสารพัดเลยครับคือช่วงสองปีแรกที่ไปเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าลำบากที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าเราไปแบบเราไม่มีไม่มีเงินหนึ่งแสนบาทที่มีเนี่ยที่ไปถึงเนี่ยห้าหมื่นแรกเนี่ยที่ใช้นี่คือการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกในชีวิตก่อนเลย
ทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย ค่ะ อะฮะ
เพราะมันเป็นความฝันที่ว่าอยากเล่นอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่มี
อะฮะ อะฮะ
เมืองไทยแต่แทบไม่เคยเห็นเลย
อะฮะ
ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อจะเล่นอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ห้าหมื่นบาทหมดไปก่อนปุ๊บเหลือแค่ห้าหมื่นบาทอยู่ได้ไม่ไม่ถึงเดือนที่อเมริกาก็จะหมดแล้วเพราะว่าค่าครองชีพสูงมาก
อะฮะ
ใช่ไหมเราก็ทำงานไปด้วยเก็บเงินไปด้วยไปส่งตัวเองเรียนด้วยค่าใช้จ่ายประจำวันด้วยนะก็
โอ้โฮ ทำงานเหมือนในละครเลยไหมคะว่าตอนเช้าทำงานปั๊มกลางคืนไปทำบริกรแล้วไปเช็ดกระจกอะไรอย่างงั้นเลยไหมคะ
เออคล้ายคล้ายๆอย่างนั้นครับแต่ว่ามันจะไม่ไม่ได้เยอะวันหนึ่งไม่ใช่สามสี่ที่วันหนึ่งอย่างมากก็สองที่
อือฮึ
นะครับเริ่มต้นเลยคือเป็นเด็กปั๊มก่อนเลยเด็กปั๊มเหมือนเมืองไทยนี่เลย
ค่ะ
คือว่าปั๊มที่ผมไปทำเนี่ยเป็นปั๊มสมัยเก่า
อือฮึ
ที่ว่าถ้าสมัยใหม่เนี่ยเอ่อเด็กปั๊มไม่ไม่มีละจะเป็นแคชเชียร์ซะมากกว่า
อะฮะๆอา
ลูกค้าจะเติมเองแล้วก็จ่ายเงินก่อนแล้วไปเติมก็จบไป
อะฮะแต่ตอนนั้นคือเราต้องเติมให้ด้วย
ครับตรงนั้นคือว่ามันเป็นปั๊มสมัยก่อนที่ว่ามันจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งลูกค้าเติมเองอีกส่วนหนึ่งคือเราเติมให้เขา
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ว่าเราต้องวิ่งวิ่งเก็บตังค์เพราะว่าปั๊มทั้งปั๊มมีเราอยู่คนเดียว
โอ้แบบนั้นเลยนะคะ
ครับเพราะว่าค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 ่าแรงที่นั่นค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประหยัดตรงนี้ก็ต้องมีเด็กปั๊มคนหนึ่งอย่างมากก็คนหนึ่งเต็มที่ถ้าไม่เคยเห็นเลยนะสองคน
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
ส่วนใหญ่จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแค่คนเดียว
ถ้าถามไปถึงว่าจากการที่เราเคยเป็นลูกจ้างคนอื่นมาก่อนแล้วพอเราก้าวสู่ความเป็นผู้บริหารเองมันมีอะไรที่นำมาได้ประยุกต์ใช้บ้างไหมอะคะ
อ๋อเยอะครับเยอะครับเพราะว่าเอ่อถ้าคนที่ไม่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนแล้วเป็นผู้บริหารเลยเนี่ยบางทีเขาจะมองไม่เห็นมุมของที่เอ่อทางลูกจ้างเขาเคยเขามอง
ค่ะ
ใช่ไหมหลายๆมุมโดยเฉพาะมุมหนึ่งที่สำคัญคือทางลูกจ้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขามีความเกรงใจหรือกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่กล้าพูดตรงๆนะฮะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวทางเจ้านายจะดุจะนู่นจะนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันความคิดที่ผิดมีอะไรคุยกันทางเรารู้เขาคิดอะไรเรารู้เขารู้เราคิดอะไร
อือฮึ จะไปท อะฮะ
มันจะจูนเข้าหาได้
ก็คือปกติเขาก็จะมีเวลาพักผ่อนน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาช่วงช่วงเวลาคือเขาทำงานที่นู่นด้วยแล้วก็ทั้งที่นี่ด้วยอะครับแล้วก็เลยคืออยากจะให้เขาพักผ่อนบ้างแต่ว่ารู้ว่าเขาคงไม่พักนะ
ค่ะ
ขนาดกินข้าวยังแป๊บเดียวกินให้เสร็จ
อืม ค่ะ
ไม่เกินห้านาทีครับเขาต้องกินให้เสร็จแล้วก็มาทำงานต่อครับ
อือฮึก็เรียกว่ามีความเป็นห่วง
อืม ใช่แต่เขา
งั้นฝากบอกอะไรพี่เขาหน่อย
<laughs> พี่ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เออโอเคค่ะ ขอบคุณมาก
ก็บอกให้พี่เขาพักผ่อนมากขึ้น ดูแลตัวเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เยอะๆ
ปัจจุบันนี้ก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าคนที่มีความรู้เป็นอย่างมากในประเทศไทยที่สามารถทำได้ทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ซึ่งหาได้ยาก เราคุยกันบอกว่าพอดีว่าคุยไปคุยมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนเราน่าจะเรียนอะไรที่คนเรียนน้อยแล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั่นจะสามารถทำให้เราหางานได้เอ่ออาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ซึ่งท่านก็เห็นด้วย
ครับ ครับ
แล้วท่านก็บอกแนนเพิ่มเติมว่าอะไรนะคะจริงๆแล้วควรจะมีมากกว่าหนึ่ง
จริงๆควรจะมีมากกว่าหนึ่งเพราะว่าเอ่อมีหนึ่งเนี่ยดีละแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นมันมันต้องมีมากกว่าหนึ่งถูกไหมฮะ
ก็คือต้องเชี่ยวชาญมากกว่าหนึ่งอย่าง
ใช่ครับต้องเชี่ยวชาญมากกว่าหนึ่งอย่างเพราะว่าจะทำให้อ่าเฉพาะทำให้คนที่ที่สามารถทำได้สองสามอย่างเนี่ยยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อือฮึ
นะครับสมมุติว่าอ่ะคนไทยมีหกสิบล้านคนคนที่สามารถออกแบบเอ่อเอ่อฮาร์ดแวร์ได้ในเมืองไทยมีกี่คน
ค่ะ อือฮึ
หมื่นคนถึงหรือเปล่า
อือฮึ
อ่ะสมมุติว่าหมื่นคนนะครับทีนี้คนที่ออกแบบหนึ่งหมื่นคนเนี่ยมีใครที่ออกแบบซอฟต์แวร์ได้
ค่ะ อือฮึ
ในหนึ่งหมื่นคนอาจจะเหลือสักยี่สิบคนหรืออาจจะเหลือสักห้าคน
อ่าฮะ
นะฮะเอาสองคนเนี้ยมารวมสองอันนี้มารวมกันน้อยคราวนี้บวกไปอีกออกออกแบบฮาร์ดแวร์ได้ซอฟต์แวร์ได้พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมมันก็จะลดลงไปอีก
ค่ะก็กลายเป็นเหมือนเป็น
นะ
opportunity เนอะเป็นโอกาสให้กับเราได้เขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่วงการได้อาจจะง่ายกว่าคนอื่นเพราะว่าเราเนี่ยก็สะสมประสบการณ์มานานมากในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงคุณธนิตเนี่ยต้องแบบว่าคนในวงการเทคโนโลยีด้วยกันแทบจะรู้จักเกือบทั้งหมดแล้วไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้นเพราะว่ารู้จักในต่างประเทศด้วยตอนนี้เองนอกจากบริษัทนี้เนี่ย
ครับ
Total Digital มีการออกไปพบปะลูกค้าต่างประเทศไปทำอะไรบ้างคะ
เออมีครับก็จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องแก้นิดนึงคือเอ่อในวงการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์ในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้จักผมหรอก
อือฮึ
เพราะว่าผมจะไปต่างประเทศซะมาก
อ่าฮะ
นะฮะในเมืองไทยเนี่ยเราจะเน้นตลาดทางด้าน gps นะครับต่างประเทศเนี่ยจะเป็นเอ่อการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เอ่อโปรแกรมนะครับคือแทบจะทุกวงการเลยนะครับวงการที่ต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
ครับ
การก้าวไปสู่การเป็นที่รู้จักในต่างประเทศได้สำหรับเราที่เป็นคนไทยถือว่าเป็นเรื่องยากไหมอะคะ
เออจริงๆจะว่ายากเออยากครับยากแต่ว่าโอกาสมันมีมาตลอดเวลา
อือฮึ
เราต้องเราต้องหาโอกาส
ค่ะ
นะครับถ้าโอกาสมันไม่มาเราต้องไปหามัน
อย่างถ้าตอนนี้มีคนดูอยู่แล้วจริงๆเด็กสมัยนี้เนี่ยก็ก้าวเข้าสู่วงการเทคโนโลยีกันมากแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับเทคโนโลยีมากกว่าคนในสมัยก่อน
ครับ
บางคนที่ดูอยู่แล้วก็มีความสามารถตอนนี้กลายเป็นไอดอลเขาไปแล้วเนี่ยมีเทคนิคแนะนำวิธีการให้เขาไหมคะว่าการที่จะกลายเป็น คนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นหนึ่งในสิบหรือว่าหนึ่งในร้อยที่ไปติดต่อทำธุรกิจกับต่างประเทศได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะการก้าวไป
คือเอ่ออันดับแรกเนี่ยต้องต้องรักในงานที่เราทำก่อนต้องสนุกกับมัน
ค่ะ
นะครับรักและสนุกในงานที่เราทำเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนเราอยากเรียนรู้ตลอดเวลา
อือฮึ
ทุกวันนี้ที่ที่ทำงานเนี่ยเอ่อที่ผมทำงานเนี่ยยังเรียนรู้อยู่ทุกวันนะถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเราไปบรรยายเราไปพูดไปสอนเขาเนี่ยแต่ในนั้นน่ะจริงๆแล้วเราก็เรียนรู้จากเขาเหมือนกัน
ค่ะ อะฮะ
บางทีเราเราเรารู้ว่าบางอย่างมาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเขาก็จะเหมือนเขาจะบอกเราเราก็จะเรียนรู้ได้จะเก็บเกี่ยวตรงนั้นมา
อือฮึ ค่ะ
เราจะต้องคอยคอยศึกษามันตลอดเวลานะฮะแล้วต้องหาต้องต้องหาโอกาสไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆโอกาสมันไม่มานะฮะถ้าโอกาสบางคนโชคดีโอกาสมาก็ก็ก็โชคดีไปบางคนโอกาสมาแต่ว่าปล่อยมันเลยไปก็ต้องรอรอบต่อไปแต่ผมเนี่ยเป็นลักษณะว่าเอ่อคือจะมีเพื่อนที่อเมริกาเนี่ยเขาจะจะจะเรียกผมอย่างหนึ่งว่าผมเนี่ยเป็นลักษณะว่ากระเสือกกระสน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม จริงค่ะ อะฮะ
คือกระเสือกกระสนเนี่ยเป็นลักษณะคือเราเนี่ยมีงานการที่ดีอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นออกแบบเครื่องคอมพิวเตอร์ของ
อือฮึ
ไอ บี เอ็ม
อะฮะ
ตอนนั้นอยู่เกือบแปดปีใช่ไหมฮะก็ตำแหน่ง
เงินเดือนก็ไม่ต่ำนะ
เงินไม่เงินเดือนก็เยอะมากแล้วก็ตำแหน่งก็ดีมากนะครับทุกอย่างโอเค
ค่ะ
perfect หมดเลยมีเวลามี vacation มีอะไรเต็มที่นะฮะแล้วก็เจ้านายเจ้าเนยก็ดีด้วยแต่เราก็มีโอกาสที่เราจะไปเรียนรู้ทางด้านซอฟต์แวร์เป็นนักออกแบบซอฟต์แวร์
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะครับก็คือซอฟต์แวร์ที่เรามาใช้ในการออกแบบเครื่องคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์นะฮะเราก็ผันตัวเองมาเป็นนักออกแบบซอฟต์แวร์
อะฮะ อา แล้วก็ยอมด้วยที่จะหยุดตรงนั้นไปก่อนด้วย
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน
ทั้งที่ทุกอย่างตรงนั้นครบอยู่แล้ว จริง ๆแล้วถ้าเราไม่ขยับจากตรงนั้น
ใช่
วันนี้ก็อาจจะไม่มีก็ได้
ครับ ใช่ครับใช่
อืม
ก็เหมือนก็ค่อนข้างที่จะจะว่าระห่ำนิดนึงที่เราไปเสี่ยงที่ว่าจะมาตรงนี้แต่เรามองดูแล้วว่าเราจะสนุกกับมันตรงนั้นและอย่างหนึ่งมันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรารู้อย่างหนึ่งนะรู้สองอย่างรู้สามอย่างนะเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งในโลกอย่างหนึ่งนะฮะแต่เราจะควรจะมีดีหลายๆอย่างอย่างอย่างหนึ่งที่ผมคิดตลอดอย่างเหมือนไทเกอร์วูด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไทเกอร์วูดเนี่ยเขาไม่ได้ตีไกลที่สุดในโลก
อือฮึ
เขาไม่ได้ชิปเก่งที่สุดในโลกเขาไม่ได้พัตเก่งที่สุดในโลกแต่เขามีดีของทุกๆอย่างแล้วมันมารวมกัน
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
จริง ๆ แล้วความพอเพียงที่ในหลวงท่านเคยดำริแล้วก็ดำรัสเอาไว้นั้น ไม่เพียงแต่ว่าพอเพียงแล้วก็หยุดอยู่แค่ที่คุณยืนอยู่เท่านั้น หมายความว่าให้ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงต่างหาก นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ตอบโจทย์ได้ว่าจริงๆคนเราไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหยุดอยู่กับที่ พอใจสิ่งตัวเองที่ตัวเองมีอยู่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ ชีวิตมีชีวิตเดียว
ครับใช่
นะคะ ก็พูดเสมอว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบลองมากๆเลย
ครับชอบมากชอบมาก
นะคะ นี่แหละค่ะคุณธนิตวิรัชพันธ์นะคะ ซี อี โอ ที่เรามาติดตามชีวิตในหนึ่งวัน ในวันนี้ต้องขอบพระคุณมาก วันนี้ได้รับอะไรสาระหลากหลายหลายอย่างจริงๆนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับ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 ไม่เป็นไร
สำหรับในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ก็ยังกลับมาติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธค่ะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงแบบนี้นะคะ ครั้งหน้าค่ะจะพาไปพบกับ ซี อี โอ ท่านไหนค่ะ ติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแล้วก็คุณธนิตค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เวลาน้อยเสียดายเลยอ่ะ
<chuckles> ครับ
ก็คือต้องเชี่ยวชาญมากกว่าหนึ่งอย่าง
ถูกไหมครับ ใช่ครับต้องเชี่ยวชาญมากกว่าหนึ่งอย่างเพราะว่าจะทำให้ เฉพาะทำให้คนที่ที่สามารถทำได้สองสามอย่างเนี่ยยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะก็กลายเป็นเหมือนเป็น
นะ
opportunity เนอะเป็นโอกาสให้กับเราได้เขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่วงการได้อาจจะง่ายกว่าคนอื่น
ครับ